ขอบคุณปุ้ยมากๆนะขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่นะขอบคุณมากๆเลย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับยินดีครับปุ้ยพี่พี่เพิ่งปักหมุดเอ้เพิ่งทำให้ตัวสีฟ้าให้ประแจเป็น พอดีดวงพรเข้ามาเมื่อสองวันที่แล้วแล้วเขาก็แนะนำพี่ ปักหมุดเอ้ทำให้ประแจหน่อยทำไม่เป็น <laughs> ก็เลยก็เลยถามเขา ดวงตาปังมากๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับมันจะปังตอนนี้ตอนถ้าตอนที่พี่คุยอ่ะมันจะลดลดวูบเลย เจ็ดสีสวัสดีครับผม แต่ถ้าพี่ทำกับข้าวตอนที่ทำกับข้าวอันนั้นคนจะเยอะมากเลย เข้ามาดูทำกับข้าวครับแต่ว่ามาคุยอย่างเงี้ยดวงตาจะลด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  ประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณเจ็ดสีด้วยนะครับยินดีนะยินดี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ มีอะไรแนะนำได้นะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ไลฟ์ยังไม่ค่อยเป็นและไม่ค่อยประติประถาเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เอ่อผมไลฟ์นี้ก็ไม่รู้จะผิดกฎป่ะ เอาจริงๆนะไลฟ์ให้ดูกับข้าวแล้วก็มีเสียงพูดคุยมีเสียงมีไฟลุกมีอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าผิดกฎหรือเปล่า ฟังแล้วครับขอบคุณมากๆครับ ถ้ามีอะไรแนะนำพี่พี่ก็ถามปุ้ยแหละ <laughs> ไอ้ข้อความอันเนี้ยข้อความที่พิมพ์เนี้ยนะพอพอพี่ทำไปใช่ไหมเออทุกคนก็มาคุยได้อย่างนี้ไง ไม่ผิดนะครับปุ้ยก็ทำอ๋อโอเคครับแล้วก็แล้วก็การพิมพ์ข้อความมาพิมพ์แบบยาวยาวรัวๆๆๆอย่างเงี้ยได้ไหมปุ้ย ผิดไหม จัดไปเรื่อยขอบคุณครับผมก็จะขึ้นตอนเนี้ยส่วนมากส่วนมากตอนเย็นตอนเย็นประจำตอนเช้านี้ถ้ามีลูกค้าก็จะขึ้นครับตอนเช้านะถ้าไม่มีลูกค้าก็จะไปขึ้นเราเตรียมของไง เตรียมของพี่ก็เกรงใจเปิดให้ดูแต่กระทะเกรงใจเกรงใจนะไม่ใช่ว่าไม่เกรงใจเกรงใจ ส่งแบบนี้รัวๆไม่ผิดครับโอเคครับ ก็ก็มีคนเขาถามที่ส่งได้มีคนเขาถามที่เพื่อนเพื่อนมาจากทางนู้นแหละมาถามว่าผิดไหมผิดไหมผิดไหมเชฟ <laughs> ผิดไหมพี่ก็ไม่น่าจะผิดนะเห็นเขาทำกันอะไรประมาณนี้นะครับ มีอะไรพี่ก็ถามปุ้ยแหละ <laughs> พี่มีปฏิภาษา แล้วก็ไอ้เรื่องอันนี้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอมันครบแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องถามปุ้ยอีกแหละ ว่าต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ ได้จ้าขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเมื่อวานก็เข้าไปดูตุ๊กกี้แป๊บหนึ่ง ไม่มีใครไม่มีใครเปิดเลยมีตุ๊กกี้อยู่คนเดียวเมื่อวาน เข้าไปแป๊บหนึ่ง ตอนคืนนะตอนคืนนะ ครับครับนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครบแล้วพี่ก็ถาม พอเข้าไปดูแล้วมันก็งงเหมือนกันนะไม่เป็นไม่เป็น วันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ปุ้ยพี่เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นพี่ก็ค่อยเอาอีกเอาอีกสักชั่วโมงนึง พูดพูดถึงพูดถึงอยากลงไหมก็ ไม่อยากนะ เสียดายเสียดายเสียดายคนดูเสียดายดวงตา คนดูเยอะเวลาไปไวครับใช่ครับใช่ครับก็ไม่รู้นะ ก็พี่ก็ไม่รู้ว่าเวลามันยังไงแต่มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นนะครับ เราจะไม่รู้แต่ทำกับข้าวอย่างเดียวไงพอเห็นพี่เนี่ยเขาก็แวบไปแวบไปแต่ถ้าดูกับข้าวอ่ะเขาก็จะค้างดูไว้ทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยทำอะไรก็ดูดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคนก็ ไม่จอด <laughs> ขอบคุณมากปุ้ยพูดจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับพี่เกรงใจเพราะว่าปุ้ยหลายบ้านพี่เห็นแล้วปุ้ยไปหลายบ้านอ่ะเกรงใจ พี่เกรงใจจริงๆนะ เพราะว่าโอ้ยเหลือ <laughs> ก็โอเคแค่นี้แหละถ้างั้นพี่ขออนุญาตลงนะครับโอเคนะครับขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ก็มา ดูไลฟ์สดการทำอาหารนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับผมไลฟ์จาก ภูเก็ตนะครับร้านอาหารอยู่ที่ภูเก็ตไม่ใช่ร้านผมนะผมเป็นลูกจ้างผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับโอเคนะขอบคุณปุ้ยปุ้ยมีมากๆนะปุ้ยมีหลายเครื่องครับจอดได้อ๋อโอเคขอบคุณปุ้ยพี่ก็เกรงใจไม่ใช่อะไรหรอกบางที เกรงใจจริงๆนะไม่ใช่ว่าเห็นหลายคนเลยปุ้ยต้อง support อยู่อะ โอเคนะโอเคนะขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณปุ้ยขอบคุณมากๆครับบายครับ